สวัสดีวันจันทร์ครับ
ปั๊บโปเตโต้จูงมือใบเตยเข้าสู่ประตูวิวาห์รับอยากมีทายาทแต่ขอเคลียร์งานก่อน โบแวนด้าเคลียร์ดราม่าตัดขาดตระกูลสหวงศ์ไม่พาน้องมะลิไปหาปู่ย่า ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
เนสกาแฟกระป๋องอร่อยเข้มไม่ต้องเขย่า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Pop News Daily เช่นเคยนะคะอยู่กับเอม สาธิดา และแน่นอนเจอกับเอมนะคะพร้อมกับเรื่องราวในวงการบันเทิงค่ะ มาที่ข่าวแรกดีกว่าเมื่อวานนะทำเอาเราเนี่ยคนโสดอิจฉามากๆเลย เข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับคู่รักคู่นี้ค่ะ คุณปั๊บโปเตโต้แล้วก็ใบเตยสุวพิษนั่นเองโห คือสวยหล่อมากๆเลย คู่รักมาราธอนคู่นี้เขาก็คบกันยาวเหมือนกันนะคะ งานนี้เต็มไปด้วยความซาบซึ้งค่ะทำเอาเจ้าสาวเนี่ยร้องไห้ไม่หยุดเลย โดยเมื่อวานนะคะทั้งสองได้ทำพิธีแบบไทยแล้วก็แบบจีนโอ้น่ารักมีการกินแก้มกันด้วยนะ ตามมาด้วยการฉลองมงคลสมรสในช่วงบ่ายนะคะ ทั้งคุณปั๊บแล้วก็ใบเตยบอกว่าขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาร่วมงานสำคัญของพวกเขานะคะ งานนี้ปั๊บยังพูดถึงเจ้าสาวอย่างใบเตยสุวพิษด้วย ว่านอกจากเธอจะน่ารักและมีรอยยิ้มที่ทำให้สบายใจแล้ว ใบเตยเนี่ยเป็นคนกตัญญูเลยทำให้ชนะใจนะคะจากการเป็นนางเอก เอ็ม วี กลายเป็นนางเอกในชีวิตจริง เพราะตอนนั้นเนี่ยคุณใบเตยเขาไปเล่น เอ็ม วี ทิ้งไว้กลางทางให้กับคุณปั๊บแล้วก็เลยกลายมาเป็นคู่จริงนะคะ ทั้งสองค่ะก็สัญญาว่าจะเป็น buddy คอยดูแลกันตลอดไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเลยที่หลายคนถามว่าเอ๊ะแล้ว baby ล่ะทายาทจะมาเมื่อไหร่ ทั้งคู่บอกว่าอยากมีนะ แต่ตอนนี้ขอเคลียร์งานก่อนค่ะ
เอาแบบไม่ ไม่ปลดเน่ะผมว่าเขาเขาก็น่ารัก อันดับแรกก็คือหน้าตาเขารอยยิ้มเขามันเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกสบายใจแต่สิ่งสำคัญมากไปกว่านั้นน่ะ มันก็เป็นเรื่องของความกตัญญู สิ่งที่เขาต้องเสียสละให้ครอบครัวอะไรเงี้ยพอเราได้ ได้คุยเราก็รู้ว่าเออคนคนที่เขาต้องทำทุกอย่างเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่สุขสบายอะไรเงี้ย เรารู้สึก เรารู้สึกดีอ่ะ
เรื่องหนึ่งเลยก็คือว่าพี่ปั๊บก่อนที่จะคบกันช่วงช่วงแรกๆนะคะก็บอกเตยว่า อ่าเราเต็มที่นะ วันนี้เราเต็มที่ยังไงถึงแต่งงานไปมันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ใจผมก็อยากมีลูกเหมือนกัน
อืม
แต่ก็เตยตอนนี้ก็ติดถ่ายละครอยู่ด้วยครับมีลูกตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ดี
ก็อยากมีค่ะอยากมีค่ะแต่ก็เดี๋ยว ขอแบบเคลียร์งานเคลียร์อะไรต่างคนต่างให้แบบอ่าโฟลว์โฟลว์ก่อนแล้วค่อยว่ากัน <laughs>
เป็นคู่ที่เราดูไปก็ยิ้มตามไปนะคะยังไงก็รอลุ้นละกันว่าเมื่อไหร่จะมีเบบีค่ะอ่ะไปต่อที่อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องราวของพี่มาริโอเมาเลอร์เห็นว่าเขาคบกับสาวจันจิมาเจ็ดปีนะแต่ยังไร้ plan แต่งงานเจอเจ้าตัวต้องถามหน่อยซิว่าเอ๊ะเขาคิดไว้บ้างไหม plan อนาคตยังไงบ้างนะคะสำหรับคู่รักคู่นี้เลยมาริโอเมาเลอร์จันจิจันจิรานั่นเองค่ะแม้ว่าจะคบหาดูใจกันมานานกว่าถึงเจ็ดปีนะแต่ก็ยังมีแต่ก็ยังไม่มีวี่แววที่จะมีข่าวดีสักทีงานนี้คุณมาริโอเขาเล่าว่าเขายังมองไม่เห็นภาพอนาคตการแต่งงานมีลูกแล้วก็มีครอบครัวนะคะเพราะว่าตอนนี้ยังมีอีกหลายโปรเจกต์เลยที่เขาอยากทำให้สำเร็จอย่างเช่นปีหน้าเขาบอกว่าเตรียมตัวไว้เลยนะจะได้เห็นเขาในมาดนักธุรกิจอย่างแน่นอนอ่ะไปลองฟังเสียงพี่มาริโอดูค่ะ
ยังไม่เห็นพี่ ก็ยังไม่รีบอะครับยังไม่รู้จะรีบไปทำไมโอเคครับแต่ว่าอาจจะขอเวลาอีกสักหน่อยยังไม่ใช่ช่วงนี้ โอ้ยสักหลายปีวะคือเราก็มีอย่างอื่นที่เราอยากจะทำมีความฝันที่เราวาดเอาไว้อะไรเราก็อยากทำให้ให้มันสำเร็จก่อนอะไรอย่างนี้ด้วยครับใช่ใช่ผมอยากทำธุรกิจครับพี่อยากทำธุรกิจใช่อยากทำอะไรที่เราชอบอยากทำแบบอะไรที่เราฝันเอาไว้อะไรเงี้ยให้สำเร็จก่อน
ไปตอนที่นางเอกพันล้านคุณใหม่ดาวิกานะคะงานนี้เห็นว่าโพสต์คลิปคลิปหนึ่งใน อินสตาแกรม ของเขาที่ยอดกดไลค์โอ้โหทะลุหนึ่งล้านเรียบร้อยเราก็เลยเข้าไปดูว่าเอ๊ะคลิปนี้คลิปอะไรได้คำตอบเลยค่ะเป็นคลิปที่เธอเนี่ยใส่ชุดว่ายน้ำแต่ก็นานๆทีเหมือนกันนะที่เราจะได้เห็นสาวใหม่นะคะเซ็กซี่แบบนี้นะคะเป็นทริปริมทะเลแล้วก็ร่องเรือกลางเรือยอชที่พัทยานั่นเองโดยใหม่ดาวิกาบอกว่าเป็นทริปพักผ่อนนะคะจากการทำงานส่วนตัวเธอบอกว่าคลิปนี้ไม่เซ็กซี่นะเพราะว่าใส่ชุดว่ายน้ำหันหลังนี่แค่คลิปหันหลังยังเป็นล้านเลยนะคะแล้วก็ไม่คาดคิดว่าคนจะกดไลค์เยอะขนาดนี้หลังจากนี้ก็บอกว่านานๆขอโชว์ทีละกันด้านแฟนหนุ่มต้องถามสิว่าเอ๊ะลุงเต๋อเขาจะโกรธหรือเปล่าคุณใหม่ก็บอกว่าจริงๆก็ไม่ได้ต้องขออนุญาตนะแต่พี่เต๋อก็มีมาแซวเหมือนกันว่าจะตีด้วยไม้เรียวนะคะเขาบอกว่ามั่นใจว่าฝ่ายชายเนี่ยไม่หวงแต่จะห่วงหรือเปล่าเนี่ยให้ไปถามคุณเต๋อเอาเองอะฟังคุณใหม่ดูค่ะ
ก็ดีใจขอบคุณที่กดไลค์ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ มีวันเดียวค่ะที่พักก็เลยได้ไปเที่ยวค่ะ ก็เลยแบบ เออเที่ยววันเดียวก็ยังดี ไปพักผ่อนเลยค่ะ ไม่มีอะไรเลยก็ไปกับเพื่อนกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เท่านั้นเลยเพราะว่าทำงานเจ็ดวัน ก็เลยล็อกไว้วันหนึ่งขอพี่ก้าวเนี่ยแหละค่ะ
หนูไม่เคยถูกไลค์ถึงล้านเหมือนกันค่ะ เป็นครั้งแรกขอบคุณนะคะ อย่าจะไปกดออกนะคะ
เดือนหน้าเดือนหน้าต้องไปอีกสิอย่างเงี้ย
ไปทุกวันเลยค่ะถ้ารู้อย่างนี้เราเราเล่นเราเล่นลงเลย ไม่บอก
แล้วลงแล้วเขาว่าไงบ้าง
ลงไปเลย เขาพูดถึงไม้เรียวอยู่นะคะ ใช่
เอ็มว่าต้องห่วงแน่นอนเพราะว่าแฟนสาวสวยขนาดนี้นะคะอ่ะไปต่อที่เรื่องที่ค่อนข้างจะดราม่าเราเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนะสำหรับครอบครัวของพี่โบแวนด้าเพราะว่าล่าสุดค่ะไม่ได้ไปร่วมงานแล้วก็ไม่ได้มีภาพให้เราเห็นกันน้องชายของพี่ปอทฤษฎีแต่งงานที่นี้เขาก็ชาวเน็ตสงสัยว่าเอ๊ะแต่งงานทั้งทีทำไมไม่มีภาพร่วมงานเลยนะคะของคุณอปิลชวนนท์นั่นเองซึ่งเป็นน้องชายของคุณปอทฤษฎีจนหลายคนบอกว่าเอ๊ะเขาตัดขาดความสัมพันธ์กันแล้วหรือเปล่างานนี้แม่โบต้องขอเคลียร์เลยนะคะว่าความสัมพันธ์กับตระกูลสหวงศ์เนี่ยยังแน่นแฟ้นเหมือนเดิมแต่ตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะก็ยังไม่ได้มีโอกาสเจอกันเลยอีกทั้งคุณแม่ของตัวเองก็ป่วยและอาการน่าเป็นห่วงด้านคุณปู่แล้วก็คุณย่าเนี่ยก็เข้าใจเรื่องนี้ดีนะคะส่วนงานแต่งคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมถึงไม่ได้ไปร่วมงานเธอบอกงี้ค่ะว่าติดงานนะคะที่รับไว้ก่อนหน้าแล้วแล้วก็ไม่สามารถแคนเซิลงานนั้นได้จริงๆค่ะ
ก็โยงดราม่าก็มาด่าโบซะงั้นคือแบบเออก็บางทีก็แบบมารยาทนิดนึงทำไมถึงไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยคือใจเย็นนิดนึงอ่ารู้รู้คือคือให้เวลาอธิบายนิดนึงว่ามันคืออะไรก่อนที่คุณจะ ด่าคนอื่นว่ามารยาทจริงๆอ่ะอย่างที่บอกไปตั้งแต่โควิดมันมาลำบากนะคะว่าจะไปนู่นไปนี่แล้วด้วยด้วยเรื่องของมารีก็เรียนเข้าโรงเรียนใหม่ แล้วช่วงหลังก็จะโทรบอกคุณย่าคุณย่าไม่ค่อยได้ไปนะคะอ่ะคุณปู่ก็ยุ่งอยู่กับวัวที่เพิ่งซื้อมาใหม่นู่นนี่นั่นคุณย่าก็วุ่นอยู่กับหลานที่ต้องเลี้ยงแต่เราก็แต่เราก็คุยกันตลอดว่าไม่ได้เจอกันไม่เป็นไรแล้วอีกอย่าง เหตุผลที่โบไม่ได้ไปบุรีรัมย์เลยก็คือแม่โบป่วย ซึ่ง ก็ค่อนข้าง น่าเป็นห่วงอะ ทั้งตัวเราด้วยเราก็แบบเห็นเขาแล้วแบบ เขาเขาไม่ได้ป่วยแค่กายเขาป่วยใจด้วยไงเออ มันก็เลยแบบ พอเราว่างปุ๊บเราจะไปหัวหินสหวงทุกคนคุยกันได้มีอะไรคุยกันถึงแม้วันนี้โบจะเป็นสะใภ้ที่ ที่สามีตายไปแล้ว อาจจะไม่ได้แบบโอ้โหสนิทกันมากแล้วก็ด้วยระยะทางมันห่างไกลแต่ขอให้เชื่อว่ายังเคารพและก็รักคุณปู่คุณย่าเหมือนเดิม
ไปต่อที่ข่าวสุดท้ายของเราวันนี้นะคะเป็นคู่รักสุดติสนะคะไม่มีใครติดไปกว่านี้แล้วแหละคุณนทเดอะสตาร์นะคะแล้วก็คุณเจมนทนเขาบอกว่าถูกจับตาความสัมพันธ์เนี่ยมาสองปีและล่าสุดค่ะฝ่ายชายก็ยอมรับนะว่าคุยกันมาได้สองปีกว่าแล้วเราก็เลยต้องถามนทว่าเอ๊ะนี่คือคนที่ใช่หรือยังนทตอบอย่างนี้ตอบมาเอ็มก็งงเหมือนกันนทบอกว่าเจมนทนเนี่ยคือคนที่ใช่ในสถานะพี่ชายตลอดไปค่ะตอนนี้สนิทกันเกินกว่าคำว่าแฟนซึ่งเธอบอกนะว่านี่คือความสัมพันธ์ในแบบปี สองพันยี่สิบ เพราะฝ่ายชายเองนะคะก็ไม่ได้คิดแต่งงานมีลูกหากวันหนึ่งนทเจอคนที่ใช่เนี่ยเขาบอกว่าก็ไปได้เลยคุยกันตรงๆหวังดีต่อกันไม่เคยทะเลาะกันนะคะแค่ทำสิ่งที่มีความสุขแล้วก็ให้อิสระแก่กันนั่นเองค่ะ ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องคุยกันถ้าเขาเข้าใจกันนะคะ เราเองก็อย่าเพิ่งไปตัดสิน วันนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิม Pop News Daily วันนี้ขอตัวไปดื่มเนสกาแฟก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ